One brawl.
เออเออเออไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกับผมผมมือเปล่าอย่ายุ่งกับผมเฮ้ย อย่าโอ๊ยอีเหี้ย โอ๊ย นี่ไง มึงเฮ้ยนั่นมึงตัวเดียวกันนี่หว่าเฮ้ยนี่ไง หัว โอ๊ย ไอ้สัตว์ มึงไปไหน
อืม
โอ๊ย
อืม
โอ๊ย
อืมอืม
ไอ้คนชั่ว
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ยบิ๊ก
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะมองปุ่มไอ้สัตว์
ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มกูหมดแล้วไอ้เหี้ย กูว่าอะไรสัตว์
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมือเปล่าพี่ผมผมผมมาแถวนี้เล่นๆโอ๊ย
อุ้ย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  เฮ้ยอย่างงี้กูได้ quest แล้วป่าวะ
เฮ้ย เฮ้ย กูทิ้งอาวุธทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเออ
อืม อึ๊บอึ๊บ
ไอ้เน่เน่เน่
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย โอ๊ยอย่าจิ้มตูดหนู
อืม
นี่ไง
อืม
โอ๊ย
อืม
กูต่อยใครไม่โดนเลยว่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึงว่ะ อืม เฮ้ยไอ้เหี้ยแม็กจะโดนแล้วมึง
ตีมันลูกตีมันนี่ไง
ไม่ใช่กู
โอ้ยตั้ม
เหี้ยหายไปเลยเหี้ย ไอ้แม็กกูไม่หล่นกูไม่หล่นหรอก
เออเออเอออาวุธอาวุธอาวุธโดนแยกแล้ว
เอ้ย
หมัดอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยยังไม่ไป
นี่นะ
กูยังไม่อยากไปไอ้กูไม่โดนอะไรสัตว์
เออเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
นี่ เชี่ยกำแพงช่วย
เอ้ย เดือดเจี๊ยกเหรอมึงอ่ะเดือดเจี๊ยกเหรอ
ไอ้เหี้ยน้อง
นี่ไง
เฮ้ย ไปยังไม่ไป
เดือดเจี๊ยกเหรอไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
อืม
เอ้ย โอ้ย
อืม
เฮ้ย
หล่นไปแม็ก
เฮ้ย
ไอ้ตามมึงไม่เห็นกูอยู่ในสายตาไอ้เหี้ยมึงยอมทิ้งอาวุธ โอ้ย โอ้
หลบได้เว้ย
เอ้ยได้เลย
นี่ไง
กระโดดหนีก่อน นี่เอ้ย นี่ไงมึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยเกือบหลุด
นี่ไงมึง เอ้ยมีคนที่อาวุธมีคนที่อาวุธ โอ้โห เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเกือบตาย
นี่แน่
เฮ้ย
ไม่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 
อึ๊บอึ๊บ
ไอ้ต้ามันแบบ เฮ้ยเสียระเบิดเว้ย
นี่ไงเฮ้ย
ไอ้กูบิน บิ๊กไอ้บิ๊ก
เอ้ยมึงไม่ได้แดกกูหรอก
ตามดอกเดียวตาย
นี่ไง
เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปทางอื่นลูก เอ้าใครแกล้งไอ้แม็กตายไปแล้วเนี่ย
อืม นี่ไง
ไอ้ตั้มมึงแกล้งแม็กเหรอวะไอ้สัตว์มึงแกล้งเพื่อน
นี่ไง
มึงมามึงมาโอ้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นระยะไกลเนี่ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้ลงไหน
ไม่ได้แดกกูหรอก เมื่อไหร่จะชนะเนี่ยไอ้เหี้ย อันนั้นเนี่ยโอ้โหไอ้คนชั่ว
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้
อ้าวเรียบร้อย
ไอ้เย้ยแพ้แม่งไอ้สัตว์ แม่งซ้อมมาดีอ่ะ
One win.
เหี้ย
ไอ้สัตว์ต่อเลยอย่างงี้ต้องต่อเลยไอ้สัตว์หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
เว้ยมึงไม่ ไอ้สัตว์
ปวดท้อง
หอกเขาให้แทงไอ้สัตว์มึงเอาหอกเขวี้ยงกูไอ้
ปวดท้อง เหี้ย อ่า
ไอ้เหี้ยคนแม่ง อู้ แต่เขาก็เอาไว้เป่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ปาหน้ากู กู ไอ้เหี้ยโคตรชั่วเลยไอ้สัตว์ตัวเดิมนี่ไอ้สัตว์มึงมา
โต๊ะมันสูงไป
Three, two, one, brawl!
เล่นดึกดิ
โอ๊ย เราจะตีกันเองเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยมึงช่วย คุยเลยอ่ะไอ้สัตว์ โอ๊ย มึงโดน
ไอ้ตั้มเหมือนมึงจะเล็งกูได้สัส
พวกมึงคุยอะไรกันเนี่ยมึงไม่ต่อยมันเล่าโอ้ยนี่ไง โอ้ กูว่ากูไม่มีเพื่อนแล้วไอ้สัตว์งานเนี่ยอย่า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 
เฮ้ยโดนตับเข้า
เหี้ยมันกูไปก่อนเลย
โอ้ย
ฮัลโหล อ๋อ
เฮ้ยตามไม่อยู่เฮ้ยตามไม่อยู่เว้ย
อ๋อไม่
ไอ้ยังทำอะไรอยู่โอ้ยมึง มึงเอาไอ้ตั้มไป นี่ไงมึง โอ้โหไอ้คนชั่ว ไอ้สัตว์เฮ้ยเราตายกันไปคนละทีแล้วนะมันจะไม่ตายเลย โอ้โหไอ้เหี้ยตูดกู โอ้ย โอ้ย นี่ไงไป ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์จะเคลี้ยงกูอีกแล้วไอ้แบ็คมึงไอ้คนชั่ว กูรู้นะกูรู้มึงนะ อย่าเอา กูรู้นะมึงดักอยู่ มึงทำเป็นแทงไอ้เขียวกูรู้มึงจะแทงกู ผิดด้านได้ไงกูว่าแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึง มึงเอาไปก่อน นี่ไง โอ้ย โอ้โห นี่ ตกไปซะไอ้เหี้ยนี่โอ้ย นี่ไง
เอ้ย
ไปคู่
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปคู่มึงไม่ไปอ่ะเฮ้ย อย่าอย่ากูมีอาวุธด้วยเฮ้ยโอ้ย อุ้ย อุ้ย
เอ้ย
Dominating.
บาด
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มัน มึงเรียนรู้มาจากไหนเคลี้ยงเอาอาวุธเคลี้ยงหน้ากูเนี่ย โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
นี่เหลือตัวอีกเหรอ
มึงเจออาวุธกู โอ้ย นี่ไงโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้โหไอ้เขียว นี่ไง
เหลือมึงกับกูแล้ว
มึงเหรอมึงเหรอไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย นี่ไงนี่ไง
ใจนะ
เออ
เฮ้ยดู
โอ้ย ไอ้เหี้ยอย่าอย่ามือมือมือ
เบบี้ลงไปเล่นข้างล่างกัน อาบน้ำก่อนนะ
นี่เลยนี่เลย
ไม่ได้ไม่ได้แดกกูหรอก
ต่อทีวีข้างล่างแล้วนะ
ไม่ได้แดกกูหรอกแหมกูรู้กูรู้มึงไอ้ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย ยัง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 
มึงไปไหนมา
เอ้ยยังยัง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Player three wins.
รอต้องมุมเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้โคตรมันไอ้สัส ไอ้เหี้ย